เพียงวันนี้คือวันนี้จะทุกข์ไปใหญ่เล่า
ไปค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาไปหาเลาะ Welcome Drink ที่สกลนคร ที่ร้านเพียงวันนี้ Just Today Slow Bar เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ที่อยู่ระหว่างทางพังโคนไปวาริชภูมิ ร้านเปิดมาเกือบ 4 ปีแล้วนะคะ แต่ตัวเราไปอยู่ไหนมา เหตุไฉนไม่เคยพบเจอ เดินเข้ามาในร้านให้ความรู้สึกเหมือนเดินเข้ามาชมงานศิลป์ที่อาร์ตแกลเลอรี่ชิคๆ แต่มีเครื่องดื่มและเบเกอรี่ขาย ที่ร้านจะตกแต่งสไตล์โดยความชอบส่วนตัว มีอะไรก็หยิบจับใส่ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ รูปถ่าย และการจัดแสงของที่ร้าน พออยู่รวมกันมันน่ารักมาก ไม่อยากออกไปไหนเลยค่ะ ทั้งเพลงที่เปิดและเสียงต้อนรับลูกค้าของที่ร้าน สะกดจิตให้นั่งเรื่อยๆ แบบไม่เบื่อ ชื่อเมนูที่ร้านเขาก็เก๋นะคะ ตั้งชื่อตามเพลงของเขียนไขและวานิชด้วย ครีเอทสุดๆ ทำให้อยากลองทุกเมนูเลยค่ะ ภาพฝันในจักรวาล เป็นกาแฟดำมิ้นท์ได้ความนุ่มของโฟมที่เกิดจากการเชคกาแฟ ดื่มแล้วสดชื่นคล้ายเบียร์ผลไม้ ที่พิเศษคือกาแฟไม่ขมเลยค่ะ ดริงก์ได้เพลินมาก อันนี้โลเล เป็นน้ำมันกาแฟสกัด 4-5 วินาที ผสมนมมันๆ คล้ายลาเต้เดอร์ตี้มอคค่า เมนูนี้ให้ความนุ่มละมุนลิ้น ใครที่อยากเริ่มดื่มกาแฟต้องลองเมนูนี้เลยนะคะ แก้วนี้ชากุหลาบป่าอโรมา เป็นกุหลาบป่าจากเชียงรายสกัดเย็นข้ามคืนไว้ เพิ่มความหวานจากหญ้าหวาน หอมชากุหลาบอ่อนๆ ดื่มและสดชื่น ดริงก์แบบไม่รู้สึกผิดต้องแก้วนี้เลยค่ะ ทีเด็ดอีกแก้วที่ต้องลอง มัทฉะโคโคนัทลาเต้มะพร้าว เป็นมัทฉะออร์แกนิกแท้จากญี่ปุ่น มัทฉะกลิ่นหอมมาก ไม่ขมเลยค่ะ ผสมกับน้ำมะพร้าวจากบ้านแพ้ว เข้ากันเป็นที่สุด ก่อนจะกินเพิ่มความฟินให้แก้วนี้ต้องคุเลคุเลให้เข้ากันก่อนดื่ม ได้แก้วนี้ไปนอนหลับฝันดีเลยค่ะ ในส่วนของเบเกอรี่ที่ร้านจะเป็นเบเกอรี่โฮมเมดทำเองทุกเมนู ใดๆ ที่สุดของที่สุดคือเป็นเบเกอรี่เพื่อสุขภาพ ไร้แป้ง และใช้ความหวานจากหญ้าหวาน ใครที่มองหาเค้กช่วงคุมน้ำหนักมาที่ร้านเลยนะคะ อร่อย หอม กินง่าย หวานกำลังดีทุกเมนูเลยค่ะ ใครที่มาดื่มมาดริงก์อย่าเพิ่งกลับนะคะ ด้านข้างร้านจะมีอาร์ตแกลเลอรี่เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตามเวลาร้านเปิดปิด แต่วันนี้เสียดายที่แกลเลอรี่ปิด เพราะเมื่อวานร้านไปออกบูธที่งานจุ้มบ้านเชียงมาค่ะ ใครที่อยากเสพงานศิลปะและเพลิดเพลินไปกับเครื่องดื่ม ลองแวะมาชมดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง น้องๆ ที่ร้านก็น่ารักให้ข้อมูลดี พูดเพราะฟังเพลิน ไม่อยากกลับเลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปดื่มไปดริงก์ก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะทุกคน เพียงวันนี้ยินดีต้อนรับค่ะ